ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ ทั้งหมด 3 แผ่นนะครับ ถ้าจะเล่นแบบ save นะครับ ให้เสียบ mem save Play 2เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้มีพื้นที่เหลือว่างด้วยนะครับเสียบไปเลยนะครับ ช่องแรกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ กดปุ่ม select สำหรับการตั้งค่า save นะครับ ตั้งแค่ครั้งเดียวครับ แล้วต่อไปก็คือมาเล่นรอบ 2 รอบ 3 ก็ไม่ต้องตั้งแล้วครับ เวลา save มันจะ save ใส่ mem ให้เลย แต่ถ้าคุณไม่มี save ใส่ mem เวลามัน save มันจะ save เกมไม่ได้ ก็เล่นเกมอะไรที่มันไม่ต้อง save อย่าง Contra อย่างเงี้ยไม่ต้อง save ก็เล่นได้นะครับ แต่เกมไหนที่ต้องใช้ save เนี่ยมันต้องมีการ save เกมนะเริ่มแรกเสียบ mem ก่อนนะครับ หรือเสียบตั้งแต่ต้นเลยก่อนเปิดใส่แผ่นก็ได้นะครับ กดปุ่ม select ครับ ปุ่มนี้นะ นี่นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ไม่ได้เห็นไหม นี่นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ ผมจะเขียนไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เลือกที่ save config นะครับ อันนี้นะครับ save config เห็นไหม เห็นไหมครับ เลือกที่ save config แล้วกดปุ่มกากบาทหรือวงกลมนะครับ ผมกดปุ่มวงกลมดูนะ เพราะผมไม่รู้ว่าเครื่องแต่ละโซนมันไม่เหมือนกันนะครับ ต้องลองกดดูนะครับ ถ้ากด ลองกดดูแล้วเลื่อนนะครับ ก็คือผมจะกดให้ดูนะครับ ถ้าผมกดแล้วมันเลื่อนไปไหนบนไม่ได้สักพักหนึ่งแสดงว่ามันกำลัง save อยู่ แต่ถ้ากดแล้วเลื่อนได้เลย อันนี้มันไม่ save นะ คุณต้องลองดูก่อนนะครับว่าเครื่องคุณใช้ปุ่มวงกลมหรือกากบาท อย่างเครื่องผมใช้ปุ่มกากบาท ผมก็กดปุ่มกากบาท ให้ลองกดปุ่มกากบาทก่อนนะครับเมื่อเรากดเสร็จแล้วจบแค่นี้ครับ ให้กดปุ่มสามเหลี่ยมออกได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะ เสร็จแล้วขั้นตอนการตั้งค่ามีเท่านี้เอง ต่อไปก็เลือกเล่นได้เลย ก็เวลาเลือกเล่นก็เลือกมาที่ CDFS นะครับ แล้วกดปุ่มกากบาทเห็นไหมของผมกดปุ่มกากบาทสั่งงานเห็นไหมครับ ถ้าคุณกด วงกลมถึงจะสั่งงานเข้าไปได้แบบนี้ อย่างผมกดวงกลมไม่ติดเห็นไหมครับแสดงว่าวงกลมผมไม่ได้สั่งงาน แต่ตัวสั่งงานของผมเป็นกากบาท ดังนั้น ไอ้ที่ผมให้คุณกดปุ่ม select ตรงนี้ save config เนี่ยก็ต้องกดปุ่มกากบาทนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูว่าตรงนี้อะไรคือคุณสั่งงานในการตกลงวงกลมหรือ x นะครับ เลือก CDFS แล้วกดปุ่มกากบาท หาคำว่า Nintendo ครับเห็นไหมเลือกที่ Nintendo ก็คืออันบนนี่ครับแล้วกดกากบาทแล้วเราก็เลือกเกมได้เลยครับ ผมแบ่งเป็นหมวดหมู่แล้วนะ A B C D ก็แล้วแต่เลือกเลยจะ Contra ก็ C นะครับ แล้วแต่เลยว่าคุณจะเลือกอันไหน ผมเล่นตัว B นะ เวลาออกก็กดปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมพอกดสามเหลี่ยมเมนูมันจะขึ้นนะครับ แล้วคุณจะ save คุณก็เลือก save เอาเลยเนี่ย save state หรือจะ load state ก็คือ save ทุกที่ทุกเวลา แต่ถ้าตัวเกมนี้ save อย่างพวกเกม Final Dragon Quest อย่างเงี้ย มันต้องไป save ที่โรงเตี๊ยมไม่ใช่โรงเตี๊ยมเขาเรียกอะไรนะ โรงแรมหรือเป็นที่โบสถ์ Dragon Quest ก็เป็นที่โบสถ์ก็ไป save ตามปกติครับ ตัวเกมมันจะ save ให้อัตโนมัติ แต่การ save แบบนี้เฉพาะบางอย่างเกมเนี้ยมันไม่สามารถเล่นแล้ว save ได้ เราก็จะมีการ save state ตรงนี้ให้นะครับเช่นผม save ตรงนี้นะ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตรงนี้แหละครับ stage 0 save ผมเดินไปหน่อย ผมจะโหลดนะ ถ้าผมกดโหลดปุ๊บ เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยผมจะกลับมาอยู่ที่เดิม เห็นไหมครับ นี่คือการโหลด อันนี้คือ save ทุกที่ทุกเวลานะ โอเคนะ เข้าใจนะครับ แล้วก็เวลาออกก็คือ X เกมออกนะครับ อันนี้คือ reset ก็เล่นเกมเดิมแต่ reset ใหม่นะครับ อันนี้ออกจากเมนู เอาเมนูนี้ออก แล้วก็เล่นเหมือนเดิม แต่ผมต้องการเปลี่ยนเกมก็ X เกมออกนะครับ แล้วก็เลือกเอาครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลองแผ่นต่อไปนะครับ ไอตัว Famicom เกมมันเยอะนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีเกมบางเกมที่เล่นไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องลอง test ดูนะครับ เพราะว่ามันมีต้องพันกว่าเกม ผมคงไม่สามารถที่จะไปลองทุกเกมได้นะ เพราะยังไงมันก็คือเล่นผ่านโปรแกรม Emulator อีกทีหนึ่งอะครับ อย่าง Black แบบเนี้ยจริงๆไม่ต้องเล่น save ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมปลดล็อกด่านให้หมดแล้ว จะเลือกเล่นด่านไหนก็ได้นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้อง save ก็ได้นะ ถ้าเอาจริงแล้ว นะครับผมปลดล็อกทุกด่านแล้วนะ ก็อยู่ที่เราจะเลือกเล่นด่านไหน
Hammerhead 6-2. 5151, this is Hammerhead 6-2. Target advises streets barricaded to the north. We are circling around you to find an alternate route. Over.
Copy that, 6-2.
Hammerhead 6-2, this is 2-5. We're pinned down. I have multiple casualties. Request priority medevac on my location. Say.
อันนี้เป็นเกม GTA San นะครับ แต่ว่าทางเว็บนอกเขาแก้ไข นะครับ เอา ดัดแปลงใส่ตัว Leon เข้าไป นะครับ ผมก็มาแก้ไขเพิ่มเติมของการ แก้ภาษาครับ ให้มันเป็นภาษาอังกฤษบางส่วนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแก้ทั้งหมดไม่ไหว แล้วก็ ศัพท์บางศัพท์มันแปลไม่ได้ <laughs> นะครับ งั้นการแก้ไขอาจจะมีบางอย่างบั๊กหรือค้างได้นะครับ ซึ่งอันนี้คือจากทางเขาแก้มานะ ไม่ได้เกี่ยวกับ <laughs> ผมแก้นะ ผมแก้ไม่ได้นะครับ เพราะบางท่านเข้าใจว่าผมแก้เอง แก้ไม่ได้ครับ ไม่เก่งขนาดนั้นครับ กด R2 ปุ่มทิศทางขึ้นนะครับ เพื่อเรียกเมนูมอดเข้ามานะครับ ตามที่ผมเขียนไว้เลยนะ R2 กดปุ่มทิศทางขึ้น R2 คือตรงนี้นะ นี่นะครับ นิ้วชี้ แล้วก็ขึ้นอันนี้นะ ทิศทางขึ้นกับ R2 นะครับ ผมกดให้ดูนะ เอาตัวโอเค เห็นไหมครับ กดค้างไว้แล้วมันจะขึ้นเมนูเห็นไหมแล้วเราก็เลือกเอาจะเปลี่ยนตัวละครอาวุธ ก็แล้วแต่เดิมทีมันเป็นภาษาบราซิลหรือโปรตุเกสนี่แหละครับ ผมพยายามแก้ให้มันเป็นภาษาอังกฤษให้นะ เพื่อจะได้สะดวกในการเล่นนะครับ ว่าแต่ละคำสั่งบางตัวอาจจะแก้ไม่ได้ บางคำอาจจะแก้ไม่ได้ หรือบางคำผมอาจจะแปลผิดก็ได้นะ อันนี้ แล้วแต่นะ ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยไม่ได้แก้ได้ทั้งหมดนะประมาณนี้นะครับ
Man, you on one.
แล้วก็มาเพิ่มเติมใส่เพลง TikTok ลงไป ใช่ไหม
Move your shit out of my way.
โอเค ประมาณ นี้
Check it out, y'all. It's Julio G, home of the West Coast hip hop. I got some more gangster shit coming your way, so don't touch that dial, okay?
โอเค ไม่ฟังเพลงละ กลัวจะติดลิขสิทธิ์เพลงไทยครับ โอเคนะครับ ทั้ง3แผ่นเปิดติดเข้าเกมเล่นได้ปกตินะครับ